สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บ้านห้วยบง หมู่ที่ 5 ตำบลแม่แฝกใหม่นะคะ ในวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะไปดูครัวเรือนต้นแบบในการปลูกผักสวนครัวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าบ้านห้วยบงนะคะเขามีการขับเคลื่อนกิจกรรมการปลูกผักสวนครัวยังไงนะคะ เดี๋ยวพาไปชมกันเลยค่ะ
พี่น้องเจ้าไทยเจ้าเหนือได้คิดช่วยเหลือเพื่อนพ้องสุขสันต์ ปลูกผักสวนครัวกินกัน อิ่มต้องกู้วันหูตันบ่รอ บะเขือบะแตงบะฟักปลูกพืชปลูกผักปลูกรักกับพอ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านห้วยบง หมู่ที่ 5 ตำบลแม่แฝกใหม่นะคะ และเราอยู่กับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 5 บ้านห้วยบงนะคะ วันนี้นะคะจะขอให้ผู้ใหญ่บ้านช่วยอธิบายการขับเคลื่อนกิจกรรมการเชิญชวนนะคะครัวเรือนปลูกผักสวนครัวค่ะ ว่าการปลูกพืชผักสวนครัวที่นี่นะคะเขาทำกันยังไงบ้างคะ
ครับผมนายกมลน้อยชัยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 5 บ้านห้วยบงตำบลแม่แฝกใหม่นะครับ ในหมู่บ้านของผมนี้ทำกิจกรรมส่งเสริมครัวเรือนปลูกพืช ปลูกผัก ไว้กิน ไว้แจกจ่าย และขายเป็นเศรษฐกิจของหมู่บ้านของครัวเรือน ทุกวันนี้ ทุกครัวเรือนใน หมู่บ้านของผม ได้ทำการปลูกผักสวนครัวปลอดสารพิษใช้กิน จากเหลือกินก็แบ่งเพื่อนบ้าน จาก แบ่งเพื่อนบ้านแล้วก็เหลือไว้ขาย ให้กับ ชุมชน และมีร้านค้าชุมชน และมีรถ แม่ค้าพ่วงข้างเข้ามารับซื้อในหมู่บ้านนะครับ ทุกวันนี้ ในหมู่บ้านของผม ก็ทำการปลูกผักสวนครัวประมาณ 140 ครัวเรือน นะครับในหมู่บ้านของผม
ปลูกผักไว้กินเมินเมินหมู่เฮาขอเชิญมาร่วมสานฝัน พัฒนา คือสร้างสรรค์ปลูกรักสัมพันธ์ฮักกันยินดี
บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง